สวัสดีค่ะ ขับรถก็ยังสามารถว่าสองมือได้ค่ะ วันนี้แม่เพ็ญฉายเดี่ยวค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไม่มา ทีนี้มันใกล้จะบ่ายแล้วค่ะแม่เพ็ญก็เลยนึกได้ว่าโอ้แดดมันดี เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วเมื่อเช้าก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมฆดำมืดอยู่ค่ะ แล้วก็สายๆมาก็รู้สึกว่าเริ่มสว่างขึ้น แต่แม่เพ็ญกะว่าจะไม่มาตีกอล์ฟค่ะวันนี้ แต่เปลี่ยนใจเพราะว่าบรรยากาศมันดีขึ้นดีขึ้น พอใกล้เที่ยงก็เห็นแดดมันออกค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คดูบรรยากาศ แล้วแดดดีมากๆเลยแม่เพ็ญก็เลยออกมาตีกอล์ฟเป็นการอาบแดดไปในตัว เป็นการฝึกตีกอล์ฟแล้วก็อาบแดดไปในตัวค่ะ รับแสงแดด เพราะว่าเวลาแสงแดดมาเราก็ต้องรีบค่ะ มันไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเนี่ยร้อน เห็นเขาบ่นกันหลายคนก็บอกว่าร้อนอย่างกับตับจะแตกก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ยังบ่นอยู่ <laughs> ก็ยังจะบ่นอีกนานอยู่มั้ง เพราะว่าช่วงนี้มันมันร้อนนะมันร้อนนานมากเลย ส่วนนอร์เวย์เนี่ยมันร้อนร้อนหนาวค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน เมื่อวานนี้บรรยากาศไม่ดีเลย คือฝนตกแล้วยังจะหนาวอีกนะคะ เมื่อวานเนี่ยหนาว <laughs> แล้วแม่เพ็ญก็ได้ออกไปข้างนอกกับคุณลุงไปรับพี่สาวเขา เขามาจากเที่ยวค่ะ มาจากสนามบิน ก็ไปรับเขาก็ไม่ได้ออกจากบ้าน ก็แค่นั้นเองค่ะเมื่อวาน ส่วนวันนี้แม่เพ็ญได้ออกจากบ้าน แล้วก็ใช้เดี่ยวคนเดียวด้วย เหนื่อย แต่ก็อยากจะออก ความจริงพรุ่งนี้เป็นวันแข่งขัน แต่แม่เพ็ญอยากจะออกวันนี้ กะว่าจะเก็บแรงเอาไว้พรุ่งนี้ <laughs> อดไม่ไหวก็เลยมาค่ะ ปวดแขนก็ปวด ยกแขนแทบไม่ขึ้น กินยาหกร้อยกรัมเข้าไป เสร็จแล้วก็ออกมาเลย ก็ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ายังเจ็บมากอยู่ แขนข้างซ้ายยกแทบไม่ได้เลยค่ะ จับรถเนี่ยขับรถเนี่ย จับไม่ได้ก็ต้องแบบ <laughs> ให้ข้างขวานี้ช่วยค่ะ ข้างขวานี้จะต้องจับแขนข้างซ้ายยก คนมาอยากตีกอล์ฟเนาะ มันมีความสุขและสนุก สุขภาพก็ไม่ใช่ว่าจะดี แต่ก็เอาสู้ อยากจะลองเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันแข่งขันนะคะ แล้วหัวไม้ใหญ่แม่เพ็ญก็ตีโอ้โหตี รู้สึกว่าตียากเหลือเกิน หัวไม้มันไม่ดีด้วย มันหนัก เพื่อนสาวก็ยังบอกว่าหัวไม้มันไม่ดี มันหนักเกินไป แล้วมันไม่ให้อะไรเลย มันต้องใช้แรงล้วนๆ ถ้าเป็นหัวไม้ดี ไม่จำเป็นต้องใช้แรงเราล้วนๆ คือไม้มันจะช่วยดีดค่ะ แต่ไม้ไม่เป็นมันไม่ช่วยอะไรเลย มันเป็นไม้ถูกๆ ขอให้โชคดีได้หัวไม้ ที่ตีได้ ความจริงแม่เพ็ญมาตีโกล์แล้วก็อยากจะเอ่ยให้เพื่อนๆได้ชมด้วย มันไม่มีอะไรมากมาย มันปัญหาครอบครัวค่ะ ปัญหาครอบครัวมันไม่จบไม่สิ้นทั้งๆที่ มันน่าจะจบจะสิ้นไปตั้งนานแล้ว เพราะว่ามันก็จะสิบปีแล้วค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะจบแต่มันก็ไม่จบ อดีตสามีก็โทรมาเรื่อย โทรมาบ่อยมากเลย พักเนี้ยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็โทรทั้งโทรทั้งส่งข้อความ โทรก็หลายรอบ เวลาแม่เพ็ญไม่ตอบ แกก็ ต่อว่าทางข้อความ ส่งข้อความมาแม่เพ็ญก็ไม่ตอบ โทรมาแม่เพ็ญก็ไม่รับสาย ความจริงไม่ได้ตั้งที่จะไม่รับสายหรอกค่ะ พอดี นึกดูว่า เออ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คุยกันไม่รู้กี่รอบแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย พูดอะไรไปก็ผิด ถ้าไม่พูดเลยก็ผิด มันเหมือนเดิม อันนี้แม่เพ็ญก็เอามาพูดอีกค่ะ เพราะว่าแก ไม่จบไม่สิ้น แล้วอีกไม่นานลูกสาวก็จะ ได้ที่อยู่ใหม่แล้ว ก็หวังว่าเขาได้ที่อยู่ใหม่ที่ เขาชอบ เพราะว่าที่ อพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่านี้ เขาเช่าเอาไว้ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสก็หลายเดือนแล้วค่ะ เช่าไว้จ่ายเฉยๆแม่เพ็ญก็บอกว่าทำไมไม่ไม่ถอน เขาบอกว่าถอนไม่ได้ คือถอนสัญญาแล้วก็เอาเงินมาใช้นะคะ ตั้งหลายเดือนครึ่ง ครึ่งปี ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็เดือนละสองหมื่นกว่า ก็เยอะอยู่นะคะ เดือนละสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยมาใช้อะไรได้ตั้งเยอะแยะ แต่ว่าแกมีเหตุผลของแก แกก็เลย จ่ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่ไม่อยู่ แกก็มาอยู่กับพ่อ ขอให้แกได้ที่อยู่ใหม่ เป็นที่เป็นทางของตัวเองจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ เพราะว่าแม่ไม่อยากจะให้เขา อยู่กับพ่อเขาหรอกค่ะ แล้วพ่อเขาก็เขียนข้อความเยอะมากเลย แต่ว่าแม่เพ็ญพูดไม่ได้ค่ะ ปัญหาครอบครัวนี่มันเป็นปัญหาเรื่องแตก เป็นปัญหาที่เหมือนน้ำท่วมปาก มันพูดอะไรไม่ได้หมดนะคะ มันยังโยงกันอยู่ เพราะว่าเราก็ยังมีลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนโตไปแล้ว ลูกสาวคนเล็กก็ยังอยู่กับพ่ออยู่ ยังไม่ได้ออกไปไหน ทั้งทั้งที่เขามีอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง มันก็เลยไม่จบไม่สิ้น แม่เพ็ญก็พูดกับลูกสาวเหมือนกัน คือสงสารอดีตสามี บอกว่าวันไหนอากาศดีๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ ไปย่างอะไรกินด้วยกัน คือเอานั่นไอ้นี่ไปย่าง เอาเนื้อ เอาหมู เอาถ่าน คือเตาที่ใช้ครั้งเดียวค่ะ ตอนที่แม่เพ็ญอยู่คนเดียวอ่ะ มันทำได้ ก็เคยไปครั้งหนึ่ง ไปย่างกุ้งหอยปูปลาอยู่ข้างแม่น้ำอะค่ะ แม่เพ็ญอะอยู่กับคุณลุงแล้วจะทำอย่างนั้นไม่ได้ จะไปปิ้งย่างหรือไปกินอาหารกับอดีตสามี เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ มันคนละอย่างกันค่ะ เมื่อก่อนก็ยังไม่มีใครอยู่คนเดียว และตอนนี้ก็อยู่กับคุณลุง ก็เลยทำไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าสงสารเขาอะค่ะ เราเคยอยู่ด้วยกันตั้งหลายปี มีลูกสองคน ถ้าจะตัดขาดเลย มันก็ไม่ใช่ว่าจะตัดได้นะคะ แม่เพ็ญบอกเลยว่าตัดไม่ได้ คือสงสารแก เคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะมีความสุขดี เพียงแต่ว่าแม่เพ็ญเลือกที่จะออกมา ออกจากชีวิตของแกแล้วอยากจะเดินทางชีวิตของตัวเอง มันอาจจะเป็นบุญจัดสรรก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ออกมาจากชีวิตของแก ชีวิตแม่เพ็ญก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แม่เพ็ญมีชีวิตของตัวเองแล้วได้เรียนรู้ชีวิตเยอะเลยค่ะ ถ้าอยู่กับแกอยู่แม่เพ็ญก็คงจะไม่ไปไหนก็คงจะอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมจำเจอยู่อย่างนั้น แต่ตอนมีความสุขมันก็ไม่ได้คิด พอออกมาแล้วมันคิด มันคือคิดย้อนหลังดูว่า เออ ตัวเองมีความสุขดี คือมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันลงตัวดี และอยู่คุณลุงก็มีความสุข ถึงจะไม่สนิทเหมือนอดีตสามี แต่ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรอยู่ได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่เพ็ญน่ะเป็นแม่บ้านที่ทำให้คุณลุงทุกอย่าง เอาใจทุกอย่าง แต่คุณลุงพอใจแค่ไหนนั้นแม่เพ็ญไม่รู้ค่ะ แต่แม่เพ็ญอยู่ได้ แล้วขอให้เรา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วขอให้แกเป็น มาเป็นคู่บุญคู่บารมีมาอุปถัมภ์อุปถัมภ์แม่เพ็ญช่วยเหลือแม่เพ็ญได้ทุกอย่าง แม่เพ็ญก็พอใจแล้วค่ะ ถึงช่วยเหลือไม่ได้ทุกอย่างก็ช่วยเหลือ บางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายคือเติม คือเติมคือเติมเต็มให้แม่เพ็ญบ้างอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขา กับลูกสาวไม่ค่อยจะเข้ากัน อาจจะเป็นเพราะว่าลูกสาวแม่เพ็ญอะมีทิฐิกับแกก็ได้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ มันก็เลยเข้าไม่ได้ส่วนแกนะไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แกก็พยายามพูดดีกับลูก ลูกสาวก็กลายเป็นว่าเขินไปเลยมี ทิฐิทีนี้ก็กลายเป็นว่าเออเข้าไม่ได้ก็เขินไปเลย อยู่กับคุณลุงแล้วได้ไปตีกอล์ฟด้วยแก เป็นคนที่ไม่อยากให้ พูดคำไม่ดีให้พูดแต่คำดีๆมีอะไรก็ไม่ต้องบอกแก <laughs> ให้ทำไปเลย <laughs> บางทีมันก็เหนื่อยก็อยากจะบอกแกเหมือนกันค่ะบอกคุณลุงค่ะนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าผู้ชายเขาไม่ได้คิดเขาอยู่คนเดียวเขาก็ อยู่ยังไงเขาก็อยู่ได้ แต่เมื่ออยู่กับแม่เพ็ญแล้วเขาก็น่าจะบางอย่างอยู่ด้วยกันก็ต้องทำใจอยู่สองคน ก็เหมือนลิ้นกับฟันมันก็ต้องทำใจบ้าง อยู่สองคนลิ้นกับฟันอยู่สองคนมันก็เหมือนลิ้นกับฟันมันก็ต้องทำใจบ้างอะค่ะ ทำตัวเหมือนหนุ่มโสดสาวโสดไม่ได้อีกแล้ว <laughs> แม่เพ็ญก็คงจะมา บ่นให้เพื่อนๆได้ฟังมาปลดปล่อยให้เพื่อนๆได้ฟังแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคลิปหน้า แล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ ความจริงก็มีแต่เรื่องครอบครัวเท่านั้นแหละค่ะที่ทำให้แม่เพ็ญปวดหัวอยู่ทุกวันนี้ สุขภาพกับครอบครัวเท่านั้นเอง คุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ แม่เพ็ญก็มาบ่นให้เพื่อนๆฟังมาคุย ด้วยค่ะมาปรึกษา มาคุยด้วยมาบ่น หรือว่ามาปลดปล่อยหรือว่ามาปลดปล่อยก็แล้วแต่ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ขับรถไปด้วย